ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถครอบครัวเข้าใหม่มา1คัน จะบอกว่าได้ราคาดีที่สุดในตลาดคันนี้เลยนะคะ Fortuner 2.8 TRD 4WD Sigma 4 คันนี้เป็นรถปี 2018 กับราคาพิเศษเพียง 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะผ่อนเบาๆอยู่ที่ 14,999 บาทเท่านั้นค่ะ ระยะทางไม่ใช่ปัญหานะคะ อยู่ไกลเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วย เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้างคะ คันนี้นะคะเป็น Fortuner TRD 4 Wheel นะคะ เป็นเครื่อง 2.8 ดีเซลนะคะสำหรับใครที่เป็นครอบครัวสายลุยแล้วก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะ เอาล่ะนะคะ รถเป็นสีดำกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ โลโก้โตโยต้าสวยๆ ไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟ daylight มาให้ตัดหมอกให้ครบเลยนะคะ มาดูกันที่ด้านข้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ รถสีดำนะคะ เดินลายเส้นโครเมียมนะคะ ได้ล้อชุดแต่ง TRD กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกด้วยนะคะ มือจับค่ะ ได้มือจับโครเมียมแบบนี้เลยกันสาดมีมาให้ครบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะมีไฟเข้ามุมนะคะ ดีไซน์สปอร์ตเท่ๆแบบนี้มาให้ และตรงรุ่น 2.8 TRD Sigma 4 นั่นเองนะคะ รถมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ แถมยังมีคิ้วโครเมียมที่เป็น Fortuner ตรงรุ่นด้วยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราแตะปุ่มยางนะคะ ด้านล่างโลโก้แบบนี้เลยนะคะ ประตูท้ายจะเปิดระบบไฟฟ้าแบบนี้นะคะ สะดวกมากๆเลย ภายในห้องสัมภาระนะคะ นี่จะได้พื้นที่ที่กว้างกำลังดีประมาณหนึ่ง แต่สำหรับ Fortuner แล้วนะคะ เบาะพับราบไปได้ ห้อยแขวนได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ให้กว้างไปอีกได้นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลมาใช้งานกันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ด้วยประตูท้ายระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่านะคะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารนะคะ พูดถึงคำว่า TRD แล้วนะคะ เบาะภายในของเขาก็จะเป็นชุดเบาะ TRD ดำแดงแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ที่พักแขน นี่ ที่วางแก้วนะคะ 2 in 1 เลย Power Outlet ค่ะนะคะ มีให้นะคะ 2 ช่องเลยค่ะ ด้านบนนะคะ เปิดไฟกลางเก๋งนะคะ แล้วก็ยังมีช่องแอร์นะคะ ให้ทั่วถึงเลยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำกันทั้งคันเลยค่ะ สวยมากๆเลยคันนี้ทุกคนนะคะ เห็นราคาแล้วตกใจนะก่อนรีวิวทุกคนนะคะ เอาเป็นว่านี่ค่ะ เป็นของคุณได้ง่ายๆค่ะ แค่ 899,000 บาทนะคะ TRD 4 Wheel ทุกคน เบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้า นี่นะคะ บรรยากาศภายในโปร่งโล่งสบายนะคะ ได้ความสปอร์ต luxury ด้วย ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start โอเคนะคะซูมเอาให้ดูแล้วนะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ภายในเดี๋ยวเราเบาเสียงลง นี่นะคะ ปิดเสียงลงง่ายๆเลยนะคะ เริ่มจากที่พวงมาลัยนะคะ เขาจะตกแต่งลาย Kevlar มาให้ สลับหนัง Cruise Control นะคะ มีมาให้ครบเลย ปุ่ม Push Start อยู่นี่นะคะ ชุดเครื่องเสียง JBL นะคะ จัดมาให้นะทุกคนเห็นไหม รอบคันเลยนะคะ เสียงเพราะนะคะ สบายหู นี่ค่ะ มี Paddle Shift ให้ด้วยที่พวงมาลัยนะคะ คันนี้ราคาพิเศษนะคะ เนื่องด้วยแบบรีวิวแบบจริงใจนะ รถที่แบบจริงใจนะคะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ กับไมล์วิ่งไป 268103 นั่นเอง เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะคะ ขอคนไม่ติดเรื่องไมล์ต้องพูดแบบนี้นะคะ กับราคาพิเศษที่ 899 จอทัชสกรีนเครื่องเสียง JBL นะคะ เมนูก็ทัชสกรีนใช้งานง่ายๆเลยค่ะ กล้องนะคะมองหลังแบบนี้ใช้งานสะดวกสบาย แอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ ตกแต่งลาย Kevlar นะคะ Eco Mode Power Mode ตรงนี้ และนี่คือฟังก์ชันขับ 2 ขับ 4 ตรงนี้แล้วจ้า Book Service ติดรถมาให้นะคะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะประวัติดีแบบนี้เลยค่ะ ม่านบังแดดนะคะ สไลด์เปิดปิดนะคะ มีแบบไฟส่องสว่างให้นะคะ และนี่คือกล่องใส่แว่นค่ะ ไฟ LED แบบนี้มาให้ค่ะ สวยมากๆเลยทุกคนนะคะ เดี๋ยวพลอยปิด <laughs> ด้านหลังให้ เอาล่ะนะคะ คันนี้กับราคาพิเศษที่ 899,000 บาท ผ่อนเพียง 14,999 บาททุกคน รีบจบอย่าคิดมาก บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วย เอาล่ะ สวยจริงๆเลยนะ ได้ขับตัว TRD ด้วยทุกคน อย่างเท่เลยนะ กับราคาพิเศษค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ